สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟไดเวอร์กันนะครับ โอเคเข้าไปที่ไฟกันเลย เราจะมาห้าห้าห้ากันก่อนนะ
Standing by.
ระเบิด แล้วก็เฮ้ยชิ
Complete.
ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเรามายิงปืนกัน ยิงปืนก็ ต้องเอาหนึ่งศูนย์หกก่อนนะครับหนึ่งศูนย์หก enter
Fast mode.
แล้วก็เขย่าเครื่อง พอมันดัง เราสองเจ็ดเก้า enter
Charge.
หนึ่งศูนย์สาม enter ยิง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  เอาหมดสองเจ็ดเก้า enter ชาร์จ หนึ่งศูนย์หก enter ชาร์จ ก็ยิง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  อ่ะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนเป็นไคสะกันมั่ง ก็วิธีการเปลี่ยนไคสะ
กุ๊กว่า
เก้า
พ่อไหน
หนึ่งสามดอกจัน
พ่อไหน
enter
ค่ะ
นี่ไคสะ ไคสะดูเท่หน่อยนะครับไคสะ
น้องจีใครเนี่ย
ศูนย์
ใครโทรมา
เก้า
หนูหนูหนูได้ใช่ไหม ใครเนี่ย
โอเค แล้วก็ยิงปืน
สนใจเลย
พ่อไหนพ่อ
ก็มาสามหนึ่งห้าปึ๊บ เอาไม่ได้ จะขอตัดฉากก่อนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสามหนึ่งห้าแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสามหนึ่งห้าก็ enter
Standing by. Complete.
โอเค แล้วก็ใช้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตืด
น้องเก
แล้วเราถ้าลองเป็น
เออจุ๊บก่อนนี่
สามสามสาม
หนึ่งทำไมหนึ่ง
Standing by.
Complete.
แค่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่เห็น
จาดีโนกาดิโอ ชิกุเรโอโตไก